ว้าว ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ปลานิลทอดเกลือ อื้อหือ กรอบ กรอบกรอบเลยนะครับผม นี่อ่ะหางขาดไปเลยเป็นไง มาพร้อมวิธีทำเหมือนเดิมนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ไปครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ต้องมาโรยเกลือกันก่อนนะครับ จะใช้เกลือป่นนะครับ
ทาเกลือก่อนนะครับ
พอดีวันนี้เกลือป่นหมดนะครับผมผมก็เลยใช้เกลือเม็ดมาตำ จนมันป่น มันก็เลยเป็นเกลือป่นนะครับ ซอกซอนตามรูขุมขนของปลาได้เลยนะครับ รูปไล้เขาอย่าง นุ่มนวลด้วยนะครับ นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะ ระวังนะครับระวังระวังคีบ แทงมือนะครับ น่า นั่นแหละครับนั่นแหละครับ ตา นี่นี่ ตรงท้องนะครับ ล้วงเข้าไปด้วยนะครับ นั่นแหละ เกลือยัดเข้าไป ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ หลังจากครบยี่สิบนาทีนะครับ ไฟนะครับกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับผมใส่ลงไปเลยครับ นี่ ตอนนี้ได้มาไซส์ประมาณเจ็ด เจ็ดขีดแปดขีดนะครับประมาณนี้ อืมหลังจากนี้ก็รอประมาณเจ็ดนาทีนะครับ ในการทอด แต่ละข้าง อืม ไม่ต้องไม่ต้องรีบนะไม่ต้องใจร้อนนะครับ ทิ้งไว้เจ็ดนาทีนะครับผม สำคัญเลยฮะขั้นตอนนี้นะครับห้ามกลับไปกลับมานะครับ จะทำให้หนังปลามันหลุดออก และจะทำให้ ปลาของเรามันไม่สวยนะครับผม ครบแล้วเจ็ดนาทีนะครับ
รสชาติมันจะ ได้แล้วได้แล้ว
กลับปลาตามความถนัด นี่อ่ะ นี่อ่ะ ดูยังไงดูเป็นไงอย่างคนเหล็กเลยไง ควับ อือหือหางขาดเป็นแผลเลย กดครับ กดเลยนั่นแหละ หลังจากนี้ก็เจ็ดนาทีเหมือนกันนะครับ ค่อยๆทอดใจเย็นๆนะครับ ช่วงรอปลาทอดนะครับเราจะมาทำน้ำพริกน้ำปลาหรือพริกน้ำปลากันนะครับ
สวยมากเลยนะครับ
อันดับแรกนะครับผมหั่นพริกขี้หนู ตอนนี้นายทรายใช้ประมาณน่าจะ สิบเม็ด ประมาณสิบเม็ด วันนี้ใส่เสื้อทำด้วยนะฮะวันนี้ ปกติจะโชว์พุงฮะ วันนี้ใส่เสื้อทำ พริกขี้หนูเสียบ พริกขี้หนูทั้งเขียวทั้งแดงนะครับเพื่อความสวยงาม นี่อ่ะ อืมอืม แดงเถือกเลย ทุบกระเทียมตามชอบ บางคนจะใช้กระเทียมเป็นหั่นก็ได้นะครับแล้วแต่ พอดีผมชอบแบบนี้ ชอบทุบ หลังจากนี้นะครับเราก็ต้องบีบมะนาวลงไปนะครับ จวบ จวบ บีบมะนาวก่อนช่วงนี้นะครับจะทำให้พริกสีสดนะครับ จะทำให้พริกไม่ดำเนาะเวลาเราทำกับข้าว ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ เหมือนกัน น้ำตาลทรายเล็กน้อย จิดหนึ่งจิดหนึ่ง คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ อืมอืม อืมเกือบลืมเลย หอมแดง หอมแดงซอยนะครับ
หอมแดง
ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ช่วงนี้หอมแดงเขา ต้านโควิดได้ช่วงนี้
หอมมาเลยนะ
หอมแดงกระชงกระชายสมุนไพรไทยนี่ช่วงนี้ดัง
หอมแดง ไปแล้ว
เนี่ยดูสีเนี่ยสีมันสีมันได้นะสีอย่างเอาอ่ะ น่านี่ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ
พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลาของเรา มาดูปลากันดีกว่านะครับ เสร็จแล้วนี่ไงดู ควันจุ้งๆเลยนะครับ อืม กินคู่กับ พริกน้ำปลา บอกได้คำเดียวว่า
สวยแล้วนะครับ
very good น้ำปลามา
เออใส่พริกน้ำปลา
อวบ นี่อ่ะ
Perfect
กับข้าวเช้าง่ายๆนะครับ กับปลานิลทอดเกลือ ชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ฝากกดติดตาม สั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อน สวัสดีครับ
แทบหลายแทบหลายแทบหลาย